تساءل النجم ما للبدر فرحانا، أجاب مبتسما ودعت شعبانا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه واهتدى بهداه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ต้อนรับพี่น้องสู่รายการเราะมะฎอนกับสังคมช่วงที่พี่น้องสมาชิกครอบครัว และก็พี่น้องในกลุ่มต่างๆกำลังละศีลอดอยู่นะครับขอทักทาย แล้วก็ย้ำกับการอวยพร ในการ ต้อนรับเดือนเราะมะฎอนอันประเสริฐวันนี้เป็นวันที่สองหรือวันที่สามของเดือนเราะมะฎอนแล้ว คิดว่าพี่น้องก็น่าจะปรับ ทั้งร่างกายทั้งสภาพจิตใจเข้าในบรรยากาศเกี่ยวกับเดือนเราะมะฎอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่คงจะมีอะไรบางอย่างนะครับในชีวิตของเราที่ยังอาจจะติดขัด เนื่องจากว่าวิถีชีวิตของมุสลิมในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยเราจะอยู่กับสังคมเผ่าวัฒนธรรม ที่จะมีพี่น้องต่างศาสนิก ที่เขามีข้อปฏิบัติที่ไม่เหมือนเรา แล้วก็จารีตประเพณีระเบียบต่างๆในสังคมหลายอย่าง ที่อาจจะไม่สอดคล้องหรือไม่เอื้อนักนะครับที่จะให้การถือศีลอดหรือการใช้ชีวิตในเดือนเราะมะฎอนสำหรับมุสลิมเนี่ยราบรื่นเหมือนที่อื่นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในที่ทำงาน เรารายการของเรานี่เราอยากจะให้มุสลิมเนี่ยมี ยุทธศาสตร์ มีกลยุทธ์มีกลไก มีเครื่องมือ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคมของตัวเองโดยให้เดือนเราะมะฎอนเนี่ยเป็นที่ตั้ง นะ คนเราที่ไปทำงานหน่วยราชการ หรือแม้กระทั่งในบริษัทเอกชน หรือทำงาน อิสระนะครับเป็นเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับจะหนีไม่พ้นนะครับว่า กิจกรรมอะไรบางอย่างนี่ที่อาจจะติดขัดกับเรื่องการถือศีลอด นะ ก็อยากจะให้ พวกเรา มุสลิมนี่นะครับพยายามประเด็นแรกนะครับพยายามต้องทำใจ ทำใจในประเด็นว่าเราจะให้คนอื่นทำเหมือนเราทุกอย่างนี่มันเป็นไปไม่ได้จะให้พี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยต้องเห็นใจเราแล้วก็ต้อง ไม่รับประทานอาหารช่วงกลางวันเหมือนเรานี่มันเป็นไปไม่ได้ นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะแตกต่างจากประเทศอื่นหรือสังคมอื่น ที่อาจจะมีระเบียบเข้มงวดอย่างที่ประเทศมาเลเซียบรูไนอย่างเงี้ยเขาก็เป็นระเบียบเพราะเขามีเขามีรัฐแล้วก็มีระเบียบกฎกฎหมายของเขาแต่เราไม่ได้อยู่ในประเทศมุสลิมตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำใจนี่ประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สอง มุสลิมจะต้องอธิบายให้พี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยได้เข้าใจ นะ มุสลิมต้องบอกเขาว่าเออเดี๋ยวเดือนรอมฎอนนี่เป็นเดี๋ยวนี้คิดว่าพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยทั่วโลกนะครับก็รับรู้แล้วนะครับว่าเดือนรอมฎอนนี่เป็นเดี๋ยวนี้เนี่ย ต่างศาสนิกนี่ก็ หมายถึงว่าพูดคำว่ารอมฎอนนี่ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะครับแสดงว่าพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยเขาก็ มีการให้เกียรติมุสลิมเต็มที่อยู่แล้วแต่บางทีอาจจะมีรายละเอียดที่พี่น้อง ต่างศาสนิกนี่ยังไม่รู้ หรือยังไม่เข้าใจเขารู้แหละว่าเดือนรอมฎอนนี่เป็นเทศกาลสำคัญ แต่เรื่องการถือศีลอดเนี่ยเนื่องจากว่าแต่ละศาสนานี่ไม่เหมือนกันเขาก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับเราก็ต้องให้ข้อมูลเขาบ้างนะข้อมูลว่ามุสลิม จะสามารถ รับประทานอาหารได้ หลัง ช่วงค่ำหลังดวงอาทิตย์ตกขอบฟ้า นะครับแล้วก็รับประทานอาหารได้จนถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์เนี่ย เริ่มขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นก็คือช่วงเวลา เวลาซุบฮีเราก็ต้องอธิบายให้เขาเขารับรับรู้และเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้อธิบายเพื่อให้เขาได้ปฏิบัติเหมือนเราไม่เพื่อให้เขามีความเห็นใจกับเรา นะครับโดยเฉพาะถ้าเรายังเป็นลูกน้องเขา เราต้องการความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกในเรื่องการละศีลอดในเรื่องทำงานอะไรบางอย่างนี่นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นการอธิบายและผมคิดว่าเราก็มีสถาบันอย่างสำนักจุฬาราชมนตรีหรือคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยตลอดจนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อาศัย อำนาจของเขาได้ในการมีหนังสือใครที่ทำงานในหน่วยราชการต่างๆและก็ต้องการ ช่วยเรื่องเรื่องวันหยุดเรื่องอะไรต่างๆนี่นะครับ วันอีดนะวันสำคัญเนี่ยก็อาศัย หนังสือจาก หน่วย ของมุสลิมเหล่านี้นะครับในการที่จะนำหนังสือเนี่ยไปชี้แจงให้กับหน่วยราชการหรือ หน่วยทำงานที่เราสังกัดอยู่กับเขานะครับ การอยู่ร่วมกับคนอื่น นะครับก็อาจจะเห็นหรือได้สัมผัสหรือได้มีกิจกรรมอะไรที่มันไม่ค่อยสอดคล้องกับเดือนรอมฎอน นะครับเราอยู่ที่ทำงานบางทีก็ทีมงานเขาก็ปาร์ตี้เป็น birthday ของคนนู้นเป็น กิจกรรมอะไรของคนนี้เนี่ยเขาก็มา เปิดเพลงกันหรือมาชวนไปกินข้าวกันช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็แนะนำให้พี่น้องมุสลิมนะครับในฐานะที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมเนี่ยเราก็ต้องอธิบายเขาแบบดีๆนะครับว่าเราอยู่ในเทศกาลเราอาจจะร่วมไม่ได้ยิ่งถ้ากิจกรรมนั้นนะมีสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ผิดหลักการอย่างเช่นการดื่มเหล้าหรือการปะปนหญิงชายแล้วก็ไม่ค่อย เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับอาจจะมีหนุ่มสาวแล้วก็มีการเฮฮาพูดและเล่นแบบ เลยเถิดนิดนึงอันนี้เนี่ยสำหรับทั้งมุสลิมและมุสลิมาเนี่ยก็ต้องสำรวมตัวแล้วก็ต้อง บอกเขาอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องหลักปฏิบัตินะฮะและผมคิดว่าใน พี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยแม้กระทั่งพี่น้องชาวพุทธเองนะก็จะมีคนเรียกว่าคนธรรมะธรรมโมเป็นคนเคร่งศาสนาเขาก็ไม่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้ปาร์ตี้อะไรมีเหล้านี่เขาก็ไม่ไปเลยนะพี่น้องชาวพุทธเองนี่นะและพี่น้องชาวคริสต์นี่ก็มีนะครับคนที่เขาไม่ไม่เขาพยายามอยู่ในร่องในรอยแล้วก็มีความเคร่งครัดเขาก็ไม่ทำแบบนี้ นะแต่ทีนี้ถ้าหากว่ามีพี่น้องชาวพุทธหรือชาวคริสต์หรือแม้กระทั่งจะมีมุสลิมที่อาจจะละเลยในเรื่องนี้แล้วก็ทำอะไรก็ได้นะหมายถึงว่ามีมุสลิมบางคนก็หลวมๆนิดนึงนะครับกิจกรรมมีกินเหล้ามีปะปนหญิงชายมีการละเล่นมีไปผับอะไรแบบเนี้ยมุสลิมบางทีนี่ก็ไปร่วมบาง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 คนนะนะอันนี้เราก็ต้องชี้แจงชี้แจงเพิ่มเติม เพราะพี่น้องต่างศาสนิกบางทีก็จะงงๆนิดหนึ่งพอเราไปบอกเขาว่าอันนี้เราทำไม่ได้อันนี้เรากินไม่ได้อันนี้เราทำไม่ได้นะยิ่งเดือนเราะมฎอนเนี่ยเราก็จะเคร่งครัดมากกว่าเดิมนี่นะครับเขาอาจจะงงเอาแล้วก็ทำไมบางคนนั้นทำไมนี่คนนั้นทำไมพี่คนนั้นเขาเขาทำได้อันนี้เราก็ต้องอธิบายเพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติมว่าเรื่องการ ปฏิบัติหรือความประพฤติตามหลักการศาสนาอันนี้อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคน นะตัวหลักการนี่มันสม่ำเสมออยู่แล้ว ตัวหลักการนี่ไม่มี ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน สิ่งที่พวกเราทุกคน อยากจะทำเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ผมอยากจะมาบอกมาคุยกับพี่น้องสั้นๆนะครับในช่วงนี้แต่ช่วงนี้เนื่องจากว่านักศึกษานักเรียนส่วนมากนี่ก็หยุดกันนะครับแต่ถ้าหากว่ามีนักศึกษาที่ยังไม่หยุดหรือนักเรียนที่ยังไม่หยุดเนี่ยก็ยังจะต้อง บริบทในสังคมที่ต้องถือศีลอด ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยและมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันขัดกับเรื่องเดือนเราะมฎอนนี่ก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายหวังว่าการที่มุสลิมได้พูดและก็ชี้แจงกับพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยจะเป็นการเผยแพร่ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าใจหลักการศาสนามากขึ้นมีความเห็นใจมากขึ้นซึ่งกันและกันนะครับเพราะเพราะเราอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมผมมีเวลากับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งและอย่าลืมขอดุอากันให้เยอะนะเยอะๆนะครับในเดือนเราะมฎอนสำหรับคนที่ถือศีลอดนี่มีดุอามุสตะญับสำหรับเขาทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
تساءل النجم ما للبدر فرحانا، أجاب مبتسما ودعت شعبانا.